เงาแฝด เรื่องเล่าดึกดื่น ตอนที่หนึ่ง การเริ่มต้นที่แปลกประหลาด สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าดึกดื่นอีกครั้ง คืนนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสุดหลอนที่เกิดขึ้นจริงให้ฟัง เรื่องราวของหนุ่มชื่อนนท์ที่ได้พบเจอสิ่งประหลาดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล นนท์เป็นหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตเขาเรียบง่าย ทำงานจากเช้าจรดเย็น กลับบ้านก็เล่นเกม ดูซีรีส์ หรือทำงานต่อที่บ้าน เขาอาศัยอยู่คนเดียวในคอนโดเก่าแก่ ชั้น สิบห้า ของอาคารที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน นนท์กลับจากทำงานช้าตามปกติประมาณสามทุ่มครึ่ง เขาเดินทางขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น สิบห้า แต่เมื่อลิฟต์เปิดออก สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องตกใจ ตรงหน้าลิฟต์มีกระจกใสบานใหญ่ติดผนัง ซึ่งปกติไม่เคยมีมาก่อน เขาจำได้แม่นยำว่า ผนังตรงนั้นเป็นสีขาวเรียบเปล่า ไม่มีกระจกอะไรเลย นนท์ยืนมองกระจกนั้นด้วยความสงสัย ในใจคิดว่าอาจจะเป็นการตกแต่งใหม่ของคอนโด เขาเดินผ่านกระจกไปยังห้องของตัวเอง เมื่อเอาคีย์การ์ดแตะที่ประตู เขาได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านหลัง เหมือนเสียงของใครบางคนเดินตาม เขาหันกลับไปดู แต่ไม่มีใครเลย มีแต่กระจกใสที่สะท้อนภาพของเขาเอง นนท์เขย่าหัว คิดว่าคงเหนื่อยจากการทำงาน เขาเข้าห้องไป อาบน้ำ แล้วนั่งทำงานต่อที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ แต่เขาไม่สามารถมีสมาธิได้ ความรู้สึกว่ามีใครสังเกตการอยู่ไม่หายไป ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง นนท์ตัดสินใจไปนอน เขาปิดไฟในห้องนั่งเล่น แล้วเดินไปที่ห้องนอน แต่เมื่อผ่านหน้าต่างไป เขาเหลือไปเห็นอะไรบางอย่างในแสงสะท้อนจากหน้าต่าง มีเงาของคนยืนอยู่ข้างหลังเขา นนท์หันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ เขาเปิดไฟทุกดวงในห้อง ตรวจดูทุกมุม ทุกซอก แต่ก็ไม่มีอะไรแปลกปลอม เขานั่งลงบนโซฟา หายใจหอบ หัวใจเต้นแรง คงเหนื่อยจริงๆแล้ว เขาพูดกับตัวเอง แต่เมื่อเขาลุกขึ้นเพื่อไปนอน เขาได้เห็นสิ่งที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ในกระจกหน้าต่าง เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่เงาในกระจกไม่ได้ทำท่าเดียวกับเขา เขายกมือขวาขึ้น แต่เงา